สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนกลับมาพบกับวิและ YouTube ช่องหลังบ้านชากาแฟกันอีกแล้วนะคะเพื่อนๆวันนี้วิก็มีเมนูเครื่องดื่มสร้างอาชีพสร้างรายได้ที่สามารถทำได้ง่ายๆที่บ้านมาแบ่งปันเพื่อนๆกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้วิจะมาแบ่งปันเมนูชาอน้ำผึ้งมะนาวนะคะเพื่อนๆเป็นสูตรที่อร่อยเลยนะคะเป็นแบรนด์ชาน้องใหม่นะคะเพื่อนๆด้วยตัวชาเนี่ยจะมีรสชาติของชาที่เข้มข้นรสชาดีไม่เฝื่อนไม่ขมนะคะเพื่อนๆ ก่อนที่เราจะไปดูวิธีทำวิฝากเพื่อนๆกดติดตาม YouTube ช่องหลังบ้านชากาแฟและเพจสอนสูตรเครื่องดื่มทำเงินได้ที่บ้านฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ให้วิด้วยนะคะ ค่ะไปดูอัตราส่วนผสมกันเลยค่ะ มาดูส่วนผสมกันเลยนะคะส่วนผสมก็จะมีน้ำร้อนนะคะมะนาวฝานหั่นแว่นบางๆนะคะจะใช้ในการตกแต่งแก้วนะคะ น้ำมะนาวคั้นสดค่ะ เกลือค่ะ น้ำผึ้งค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะ แก้วขนาด 16 ออนซ์และ 22 ออนซ์ค่ะ ตามด้วยนี่เลยชาผงสำเร็จรูปตราออทีนะคะเป็นชาดำสไตล์อังกฤษค่ะ ผงชาจะเป็นสีน้ำตาลเข้มนะคะ ไปชมวิธีทำกันเลยค่ะ มาเริ่มกันเลยค่ะ แก้ว 16 ออนซ์นะคะเพื่อนๆวิจะใช้ผงชาสำเร็จรูปอยู่ที่ 1 ช้อนชาพูนค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ น้ำร้อน 70 ml นะคะ เทน้ำร้อน 70 ml ลงไปเลยค่ะ น้ำตาลทรายใส่ลงไปเลยนะคะ 2 ช้อนโต๊ะค่ะ ความหวานเพื่อนๆสามารถปรับได้ตามชอบเลยนะคะ ตามด้วยเกลือนะคะ เกลือปลายช้อนชาค่ะ ตามด้วยน้ำผึ้งนะคะ น้ำผึ้งเพื่อนๆสามารถใช้ยี่ห้อไหนได้เลยนะคะ ตามสะดวกเลยค่ะ ในคลิปนี้วิใช้ดอยคำค่ะ น้ำผึ้งอัตราส่วนที่ 20 ml นะคะ น้ำผึ้ง 20 ml เทลงไปในแก้วผสมเลยค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะเพื่อนๆ แล้วเดี๋ยววิจะใส่น้ำมะนาวทีหลังนะคะ เป็นสูตรที่อร่อยลงตัวเลยนะคะเป็นหอมชาก็หอมน้ำผึ้งค่ะ น้ำมะนาว 20 ml ค่ะ ใส่ลงไปในแก้วผสมเลยค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ มะนาวชูกลิ่นหอมมากเลยค่ะ ส่วนผสมเข้ากันดีแล้วค่ะ เดี๋ยววิจะไปตักน้ำแข็งใส่แก้ว 16 ออนซ์เลยค่ะ คนส่วนผสมก่อนเทนะคะ เทชาออมะนาวน้ำผึ้งลงไปที่แก้วเลยค่ะ หอมชาหอมมะนาวแล้วก็หอมน้ำผึ้งมากค่ะเพื่อนๆ สูตรนี้รับประกันความอร่อยนะคะ ตกแต่งด้วยมะนาวหั่นแว่นนะคะเพื่อนๆ โอเค แล้วก็ตามด้วยใบมิ้นท์นะคะ โอเค ปิดฝาค่ะ ชาออมะนาวน้ำผึ้งนะคะเพื่อนๆ แก้วนี้นะคะทำได้ง่ายๆไม่ยุ่งยากเลยค่ะ ต่อไปเดี๋ยววิจะทำแก้ว 22 ออนซ์ให้เพื่อนๆดูค่ะ แก้ว 22 ออนซ์น้ำร้อน 100 ml นะคะ แก้ว 22 ออนซ์วิใช้ผงชาออทีอยู่ที่ 2 ช้อนชาพูนนะคะ เนี่ยนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ กลิ่นชามีความหอมมาก น้ำตาลทรายขาว 2 ช้อนโต๊ะนะคะ ความหวานสามารถปรับเพิ่มได้ตามชอบเลยค่ะ
ตามด้วยน้ำผึ้งในปริมาณที่ 30 ml นะคะ
เทน้ำผึ้งลงไปในแก้วผสมเลยค่ะ
ใช้ช้อนกวาดน้ำผึ้งลงจากแก้วให้หมดนะคะ
ตามด้วยเกลือปลายช้อนชาค่ะ คนส่วนผสมให้ละเอียดให้เข้ากันก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยววิจะใส่น้ำมะนาวทีหลังค่ะ เทคนิคเล็กน้อยนะคะเพื่อนๆการที่เราใส่น้ำมะนาวลงไปทีหลังนะคะ จะทำให้เครื่องดื่มของเราเนี่ยชงกลิ่นหอมมากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะว่าน้ำมะนาวจะได้ไม่ drop นะคะเพื่อนๆ ถ้าเกิดว่าเทลงไปพร้อมกันทีเดียวเนี่ยน้ำมะนาวก็จะ drop ลงไปนะคะ จะไม่หอม ส่วนผสมละลายดีแล้วค่ะพี่จะเทน้ำมะนาวลงไปเลยนะคะ น้ำมะนาว 30 ml นะคะ ใส่ลงไปในแก้วผสมเลยค่ะ ความเปรี้ยวเพื่อนๆสามารถเพิ่มเติมได้ตามชอบเหมือนกันนะคะ คนส่วนผสมค่ะ นิดเดียวพอนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยววิจะไปตักน้ำแข็งใส่แก้ว 22 ออนเลยนะคะ คนส่วนผสมก่อนเทนะคะ เทชาออมะนาวน้ำผึ้งลงไปในแก้วเลยนะคะ ตกแต่งด้านบนแก้วด้วยมะนาวฝานแว่นและใบสะระแหน่เพื่อความสวยงามและน่ารับประทานนะคะ ปิดฝาพร้อมเสิร์ฟพร้อมขายกันเลยค่ะ
ค่ะ แก้ว 16 ออนซ์แล้วก็แก้ว 22 ออนซ์นะคะ ชาออทีชาดำสไตล์อังกฤษนะคะ
มาแล้วค่ะ ชาออน้ำผึ้งมะนาวนะคะ เมนูที่ชงง่ายไม่ยุ่งยากนะคะ สูตรน้ำทำเงินได้ที่บ้านเพื่อนๆลองไปทำกันดูนะคะวิแนะนำได้เลยว่าเพื่อนๆทางบ้านสามารถแนะนำเมนูนี้ให้กับลูกค้าที่ชื่นชอบในเมนูชาเนสทีเนสทีรุ่นโหลแก้วนะคะเพื่อนๆรับรองได้เลย ชาออตัวนี้นะคะเอาอยู่แน่นอนนะคะชงง่ายผงชาละลายเร็วมากนะคะ ที่สำคัญรสชาเข้มข้นไม่เฝื่อนแล้วก็ไม่ขมนะคะ เดี๋ยววิจะชิมให้เพื่อนๆดูนะคะ ลองแก้ว 22 ออนก่อนนะคะ เยี่ยมมากค่ะ เดี๋ยวไปต่อแก้ว 16 ออนกันค่ะ ค่ะแก้ว 16 ออนนะคะ ดูดเพลินมากค่ะเพื่อนๆ อร่อยเข้มข้นมากเลยนะคะ วิแนะนำเลยค่ะ ชาออมะนาวน้ำผึ้งนะคะ ชาออสำเร็จรูป 100% นะคะ เป็นชาแบรนด์น้องใหม่นะคะ เพื่อนๆทางบ้านสามารถแนะนำลูกค้า ที่ชอบชาเนสทีชาตัวนี้เหมาะมากเลยนะคะ รสชาติเทียบเท่าได้เลยค่ะ สำหรับคลิปนี้วิหวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อย วิฝากเพื่อนๆทางบ้านกดติดตาม YouTube ช่องหลังบ้านชากาแฟ และเพจสอนสูตรเครื่องดื่มทำเงินได้ที่บ้าน ฝากกดไลค์กดแชร์ให้วิด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเพื่อนๆ